สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB and Camping ก็มี ของเล่น ใหม่มาเสนอนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับ ใส่กับปืน บีบีกันนะครับ พวก M4 SK นะครับ เป็นแมกกาซีน เรียกว่าแม็กหม้อนะครับ แม็กหม้อไฟฟ้า นะฮะ แมกกาซีนตัวนี้ มันเหมาะสำหรับ คนเล่นบีบีกันที่ชอบแบบ สาย รัวนะครับคือ ยิงได้เยอะๆนานๆประมาณนี้นะครับ สำหรับคน ขี้เกียจอย่างผม ก็ชอบนะครับ คือบางทีแมกกาซีนอันนี้แม็ก stand นะครับ แม็ก stand นี่จะใช้ speed load กดตรงนี้นะครับแม็ก stand นี่บรรจุ รุ่นนี้บรรจุกระสุนได้120นัดนะครับ เวลายิงที่สนามแต่ละทีก็ต้อง คอยเปลี่ยนแม็กเพราะผมชอบยิง full auto นะครับ <coughs> คอยเปลี่ยนแม็กอยู่บ่อยๆต้องใช้ กว่าจบเกมก็ 3-4 แม็กได้นะฮะ อันนี้ มันก็จะเยอะไปหน่อย แบบนี้ก็เป็นแม็กโมนะครับแม็กโมก็จะ บรรจุได้300นัด นะฮะ เวลายิงเราก็ต้องคอยปั่นลานตรงนี้ยิงไปก็ปั่นลานไปด้วย นะครับผม อันนี้ส่วนตัวนะครับ <laughs> ผมเป็นคนขี้เกียจนะครับ ก็เลย มา เจอกับตัวนี้นะครับที่จริงตัวนี้ก็ออกมาขายนานแล้วล่ะนะฮะ แต่ ก็ที่ร้านก็เพิ่งสั่งเข้ามา คือมันตอบโจทย์ของผมเลยขี้เกียจปั่นอยากยิง กระสุนออกเยอะๆในหนึ่งเกมประมาณนี้นะครับ ก็เลยได้ตัวนี้มาตัวนี้เรียกว่าแม็กหม้อนะครับแม็ก หม้อไฟฟ้านะฮะ ใช้ระบบไฟฟ้าปั่นกระสุนขึ้นมาในลานตรงนี้นะฮะ ก็คือ ตัวแม็กนี่บรรจุกระสุนได้ 2,800 นัดซึ่งเหลือเฟือนะครับ ยิง ยาวๆกันไปเลยนะครับ วิธีการใช้งาน ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม นี่นะฮะ ปุ่มสวิตช์ เปิด ปิดนะครับ แล้วก็จะมีระบบเปิดแบบเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ นะฮะเวลา มีลมหรือยิงกระสุนออกไปเสียเข้าไปในตัวปืนนะฮะ ระบบเซ็นเซอร์ก็จะทำงานก็จะปั่นลูกขึ้นมา เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับการใช้งานก็ข้างใต้แม็กก็ มี น็อต ให้เราขันตรงนี้ออก นะครับ ขันเสร็จแล้วเราก็แกะ แผ่นปิดออกมา นี่จะเป็นที่ใส่ถ่านนะครับใส่ถ่าน 1.5 โวลต์ 3A นะครับ4ก้อน แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ ใส่เสร็จแล้วเราก็ปิด แม็กตัวนี้โอ้โหใส่กระสุนได้เยอะมากๆเหมาะสำหรับคน ขี้เกียจอย่างผม <laughs> เสร็จแล้วเราก็ปิดล็อก แป๊บ นี่ ปิดล็อก ขันน็อตซะหน่อย แล้วเราก็เติมกระสุน นะครับ ตัวนี้เป็นช่อง เปิดเติมกระสุนเหมือนแมกกาซีนทั่วไป นะครับใช้กระสุน ผมเติม 0.20 นี่เติมเข้าไป มันใส่ได้ 2,800 800 นัดนะครับถุงนี้มี 4,000 นัด ใส่เข้าเกือบเต็มถุงนะครับ 4,000 นัดอันนี้ผมใส่ดูคร่าวๆใส่เสร็จแล้วก็ปิด นะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดแบบ ให้มันรันลูกขึ้น อัตโนมัตินะครับออโต้ จะได้ยินเสียงมอเตอร์หมุนดันลูก นี่ดันขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ เสียงมอเตอร์จะดันลูกขึ้น ดันลูกขึ้นมาในลานอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ อันนี้ใส่ได้กับ M4 นะครับ HK นี่นะครับ ก็ยิงได้เลย นะฮะเดี๋ยวผมยิงให้ดู ครับผมยิง แบบระบบออโต้ สบายๆเลยครับยิงไปเรื่อยๆยาวๆเลยครับ ยิงไปแม็กก็จะปั่นลูกขึ้นไป นี่ครับยิงไปมันก็จะมีเสียงมอเตอร์ก็ปั่นลูกอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวมาดูใส่แม็กเต็มๆนะครับ แม็ก ใส่เต็มๆนี่ ลองชั่งน้ำหนักดูนะฮะ น้ำหนักเกือบกิโลนะครับ ยิงยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองเทสยิงกับกระบอกนี้นะครับ นี่ ยิงไปมันก็จะปั่น ลานขึ้นให้โดยอัตโนมัติ จนพุนไปเลย สำหรับสายรัวนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ มันมากครับ ครับผมถ้าสนใจที่ร้านของเราก็มีจำหน่ายนะครับแม็กหม้อไฟฟ้านะฮะ เหมาะสำหรับ สายรัวยิงยาวๆเลยครับ <laughs> สนใจก็ทักข้อความมาที่ เพจ Facebook BB and Camping ได้นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียด ต่างๆก็โทรมาได้ที่เบอร์ 088-650-4705 ครับ แอดไลน์ก็แอดเบอร์นี้ได้เลย โอเคครับ ขอบคุณครับ